สิวที่หน้าผากเกิดจากอะไรมีสาเหตุอะไรเกี่ยวข้องบ้าง แล้วจะดูแลรักษายังไง เรามาฟังกัน หน้าผากเนี่ยก็เป็นบริเวณที่มีต่อมไขมันมากนะครับเป็นบริเวณของ T-zone นะสิวส่วนใหญ่บริเวณเนี้ยก็เกิดจากไขมันที่มากเกินไปเช่นกันนะครับถ้าสิวเป็นที่ไรผมตรงนี้นะฮะหรือว่าตรงขมับตรงนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมันเกิดจากความมันของผิวเอง แล้วก็ความมันจากหนังศีรษะนะฮะความมันจากเส้นผมไหลลงมา ในบางรายเกิดจากการใช้ครีมนวดหรือทรีทเมนต์ที่ผิดวิธีนะครับคือชโลมมาถึงแบบโคนผมเลยนะฮะมันทำให้ครีมนวดเปื้อนนะฮะและอุดตันบริเวณผิวบริเวณหน้าผากส่วนถ้าใครมีสิวกระจายทั่วหน้าผากเป็นความที่ผิวบริเวณหน้าผากของคุณสร้างไขมันมากเกินไป หรือกิจกรรมบางอย่างของคุณนะครับทำให้เหงื่อออกมาก เราก็อาจจะช่วยอะไรมากไม่ได้ด้วยสกินแคร์แต่พยายามเน้นการล้างหน้าให้ถี่และบ่อยขึ้นเท่านั้นเองนะครับถ้าล้างไม่ได้อย่าซับด้วยทิชชู่แห้งนะครับให้ซับด้วยทิชชู่ที่หมาดๆหน่อยนะครับมีน้ำหน่อยนะเพื่อจะซับคราบน้ำมันคราบเกลือออกจากผิวบริเวณหน้าผากนะครับช่วยลดการอุดตันบริเวณหน้าผากลดการเกิดสิวบริเวณหน้าผากได้ครับ